ทั้งต้มเป็ดต้มไก่ ไก่ผัดกะเพราปลา
เสียดมและเสียเชยเสียชาทั้งเสียเดียวนี่นะมาหรือเนี่ย น้องๆก็จ้องมองหาเสีย กราบสบายดีเจ้าค่ะยูทูบเบอร์ไทยปากเซ
สบายดีพี่น้อง
คือมานั่งตดโปดอยู่ผู้เดียวบาดนี้นะ
เจ้าคือพาข่อยกิน
<laughs> ว่าเขาหมู่เขาพวก บ่าวหมีว่าพาบ่าวสุกมากินอยู่หน้าบ้านตีก็เลยนี่แหละตอนแรกก็ว่าสินั่งอยู่พุ่น
นั่งหลายคนนุ่งแสบเลย
ทางพุ่น อยู่พุ่นเพิ่นก็กินแล้วเพิ่นกินกับอันคนดำนาล่ะ
อยากไว้อยากให้ทีมงานข่อยดูเนี่ยเด้อ
บ่าวหมีอยู่พุ่นนะจ๊ะ บ่แม่นว่าแยกกันเด้อพี่น้องก็แยกนั่นแหละก็ถึกแล้วก็แยกกันถ่าย
อะไรบอกหน่อยเลย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวออกมาสลอยบ่อยเขาจะกลับไป สิกินแซ่บอยู่ที่บ่าวสุก
แสบอยู่หันเป
กินข้าวกับผี
็นซีเก่งๆพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่ได้มาโดดแล้วบ่
รู้สึกว่า เออ แล้วพี่น้องมันขอกัน
ก็บ่ได้เห็นกันโดนเติบแล้วบ่ได้ถ่ายคลิปนำกันนี่ก็จะโดนแล้วเนาะ
ตั้งแต่
ล่าสุดก็ที่ข่อยลงไปที่
ประมาณจะฝุ่นเนาะ
ลงไปนะ
ปัญหาคอยลงมาตอนไหนเด็กกับไอ้แซงนะ
เออ ตอนข่อยลงนะก็ตั้งแต่พุ่นเนาะ
แมน มันจะคอยมา แต่ผมไปดิ่นน้ำข่อยจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเจอำลาว่ามีเวลาสิลงไป บ่ลงไปจักเทื่อ
ข่อยกินบ่เบิดจังนี่
ข่อยก็สิบ่เบิดคือกัน คนละครึ่งเอาให้มันเบิด
ข้าวแลงต้มเป็ดพี่น้องต้มเป็ด มื้อตอนแลงสิพาเจ้าปิ้งเป็ด จะกินบ่ตาเป็ด
พี่น้องเอ้ย เกือบมาบ่ทันดำหน้าเจอำลา ข่อยบอกเพิ่นว่าตั้งแต่พุ่นแหละเนาะหากบ่มีโอกาสได้มาจักเทื่อแล้วจนสิดำแล้วนะ น่าจะได้ดำมื้อหนึ่งสองมื้อเนาะ
แม่น เพิ่นว่าดำซ่าๆเนี่ยโอ้ยอยากให้อยากฟ้าวแล้วอยู่เมื่อยเพราะว่าก่อนดำของตัวเองก็ดำของอันของอ้ายก่อนเด้
อืม
ของอ้ายละ6มื้อจากนั้นมันลงของตัวเอง ของตัวเองนี่ก็ โอ้ย อาทิตย์หนึ่งเลย
อาทิตย์หนึ่งโอ้ยแป๊บเดียวอาทิตย์เดียว
เอาคนงานมานี่3 ปีซ้อนแล้ว
คนเก่าอ่ะ
แม่นแบบเคยไปเอาเขาเจ้ามาเด้
แซ่บๆพี่น้อง ก็เบิ่งชาวบ้านมา
กำลังอาบน้ำ
กำลังฮอดบางแลงนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาก็ อันก็สิมาช้าแหน่หมู่มาแต่กรุงเทพก็ได้พาหมู่เลาะก่อน
เบิ่งอยู่ข้อยเบิ่งคลิปอยู่โอ้ยมาบ่ได้ยังไป
อืม มื้อเช้านี่ก็ให้นำหมู่
ยังไปผูกแขนหมู่อยู่ยังไปผูกแขนหมู่อยู่
<laughs> แบบว่าหมู่เฮ็ด YouTube มากันนำกัน3-4 ปีอะนะมันไปเฮ็ดงานอยู่ไทยบัดนี้มัน YouTube มันวิวบ่ค่อยดี
อ๋อไปอยู่ไทยแล้วก็ถ่ายคลิปด้วย
อืมบ่ทัน แบบว่าเซาเฮ็ด
อ๋อ
YouTube เลยแล้วก็ไปทำงานอยู่ไทยเลย
ไปเฮ็ดงาน บ่อันก็สิไปบ่
บ่ได้ไป
แต่เรียนจบแล้ว
แต่มีว่าสิชวนมาบางอันว่าสิมานำ
คือบ่ชวนเรามาจ้ะ
มันเลยว่ามันคาเวียกแหน่หน่อยหนึ่งก็เลยบ่ได้มา
เราเรียนจบแล้ว
อืมจบแล้ว
บ่มีผัดกะเพราหมูพี่น้อง เพิ่นผัดกะเพราหมู กินแต่หมู
แซ่บเนาะเราเห็นเนาะ ไม่ได้กินแซ่บอะ
บ่ชุกมาเพิ่นได้หอยบ้าง ได้หอยหอม หอยก็มาหอมอยู่เนาะ
อ๋อ
หอยหอม
มันบ่เคยกินจักเทื่อก็เลยเอา
หอยน้ำหอมเด้อจ้า
มาฝาก
เพิ่นหอยเพิ่นได้หอยมากับบักม่วง กับม่วง ม่วงคำ แล้วก็กับปิ้งไก่นาป่งพี่น้อง บ่มีแต่เหล้าขาวเมืองคง
เออ จะมักบ่
อ้าวข้อยขึ้นมาข้อยซื้อได้
<laughs> เอาอะ
ข้อยซื้อตลอด
คิดว่ามักกัน
ที่เป็นไฮเด้
ก็คิดว่าบ่มักกันว่ามักสิซื้อมาฝากอยู่เหล้าขาวมันคง มีคนกินอยู่บ่
พ่อของจำ
แม่นบ่ เออนะ หอมหนาสุดพี่น้อง สบายดี FC เจอำมาลาเด้อ ดนๆน่ะมาหากันเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย มีแต่บ่าวสุกมายามเพิ่น
เนาะ
แต่ว่าเพิ่นสั่งบ่าวสุกบ่จักบ่ไปยามบ่าวสุกจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
ค่อย
แต่เฮาขึ้นมา
ค่อยก็คิดอยู่โอ้ยเราก็คือสิแบบว่าบ่โอเคว่ะตอนเจ้าขึ้นมาเบิ่งคอนเสิร์ตนั่นเด้
อืม อืม
แล้วข้อยบ่ได้ก็บ่ได้ไปนะ
เดี๋ยวเจ้าบ่ได้ไปหั่นบ่โอ้บ่ได้ว่าหยัง
อีกอย่างก็ข้อยก็บ่มีหมู่ไปเด้
อืม
ไปกับผู้เดียวก็บ่กล้าแล้ว
อืม
เราคือซื่อว่าโอ๊ยชวนมาก็บ่มาขนาดข้อยอยู่ปากเซยังขึ้นมาปานนี้ยังประมาณนี้เด้
บ่ยากดอกเราก็เข้าใจกัน บ่เคยเครียดดอก
สิได้ทัวร์อยู่บ่ปีนี้
อืม ทั่วไปแล้วเด้อ ว่าสิไปแต่คำม่วนนั่นแหละคันสิไป ฮะ บ่อยากไปแล้วเดี๋ยวนี้เมื่อย
ยังวันยศเปลี่ยนข้าวแขกดำนั่นแหละเพิ่นน่ะแต่บ่ฮู้ว่าสิไปบ่
อืมว่าสิไปหั่นแหละ บัดพุ่นละดาวเวียก ดำหน้าแล้ว
ตกลงเฮ็ดแม่นบ่
เฮ็ดหยังเฮ็ดนาเฮ็ด
นาปี
กะใหญ่เติบเด้อาทิตย์หน้า เดือนหน้าก็ได้ดำแล้ว อาทิตย์หน้าวันที่10ปลาย
เรื่องเพิ่นมาดำนาซอยพี่น้อง แต่เหลือทงพีประสาพุ่นแต่ว่าน้ำบ่มีถ้าฝนตกมา มื้อแลงนี่ก็น่าสิได้ดำต่อแต่เมื่อคืนนี่ก็ตกอยู่แต่บ่แฮงตกปล่อยๆ
เกือบมาบ่ทันเนาะ <laughs> บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยบ่เคยมา เฮ็ดเวียกซอยจักเทื่อมีแต่มาดินมากินข้าวเพิ่น
คิดนั่นนี่
บ่แบบว่า
อยากมาดำนา
มันว่างนะอยากมาที่ตั้งอยากมายามนะบ่ได้ตั้งใจแบบว่า อยากมาดำนาอิหยังดอกตั้งมาลิ้นมายามกัน
ต่างมาเล่นเนาะมาเล่นต่างเฮ็ดเวียกซิว่าแล้วก็ได้
ตั้งมายามแล้วก็มาดำนาซอยเด้อจังซี้หั้นนะมาลิ้นว่าซะบ่ว่ามาดำนาซอยดอก
สิว่าแล้วก็
คือสิซ้ำบ่ได้ดำซอย
มายามเวียกมันก็ดูดีโอเคแน่ประมาณนี้นะ <laughs> ได้เฮ็ดเวียกนำได้เล่นนำ
ฉะนั้นเที่ยวมายามกันเนาะ มาเพิ่นก็ต้อนรับดีซุยามพี่น้องเอ้ยเพิ่นแล้วบ่ไปหาเรา จะไปเด้อบัดนี้เด้อ
อีซีมันยังจมอยู่
จมว่าหยัง
ไปหาเสื้อโอ้ยจนยอมแพ้ว่ะ
ว่า ไปแต่โดนจนบ่จื้อ
<laughs>
ม่วนแหน่เนาะช่วงนั้นเนาะ
แม่นมา
ม่วนขนาดพี่น้องเอ้ย
กำลังติดเด่นติดเที่ยวตอนนั้น กูมือบ่ไหวตายยายเชื่อแล้ว
เต้น คัก
กะละคือก็ตายอยู่หน้าบ้านนี่
แม่นบ่
ครึ่งมือ ขับมอไซค์ออกไปแล้วออกหน้าบ้าน นางเงินสวรรค์น่ะ ไปขายข้าวโพดให้เอื้อย
เห็นอยู่คลิปอะ
ไปต่ำเขาจังได้อยู่ว่าตายครับหมอ คืนมาปัดบ่ได้ลืมซะอันเป็นกระเทยนี่นะ
อ้าว <laughs> คือคืนมายังเป็นกระเทยคือเก่าเนาะ คิดว่าคืนมาสิเป็นชายแท้
<laughs>
<laughs> ม่วนพี่น้องมาหลิ้นกับเจ้อัมราม่วน เพิ่นจั่นบ่มาหลายเทื่อหลายรอบดอก แต่ว่ามามันก็ม่วนมันเป็นกันเองมันแบบ
หลายเทื่อเนาะ มาเพิ่นมาครั้งแรกจำได้เลยว่าเพิ่นมาตอนน่ะ
บ่ได้กดดัน
มาโอ๊ยแต่ต้นไม้ยังน้อยๆเนาะ
ตอนนั้นมาหลายคนเนาะมาไอ้ดอน
มา ไอดอน
สาวบ๊อบบี้บ่าวน้อยแล้วก็เมียไอ้ดอน
แม่น
จักข้อยขึ้นมาหยังตอนนั้นแล้วก็มาหลิ้นนำเจ้าเลย ข้อยจื่อบ่ได้ว่าข้อยขึ้นมาสวรรค์มาเฮ็ดหยัง คือว่าตั้งมาหลิ้นบ่
ก็เลยนอนเดี๋ยวนอนเลยสักคืนหนึ่งตอนแรกเพิ่นก็ว่ายังจื้อได้อยู่เลย
ทำอิฐหั้นเกือบบ่ได้มาเพราะว่ามานำอ้ายเด้ ก็ได้ชวนอ้ายมาอ้ายก็ว่าโอเคไปก็ไป ก็ได้มาก็ได้รู้จักกันมาพี่น้อง ก็รู้จักกันมาจักปีละเจ้ ตั้งแต่รู้จักกันมาฮอดบ่3 4ฮอดบ่
สี่ห้าอะไรเขาว่า
4-5 ปีเนาะ
คอยหูจักเจ้าในเฟซตั้งแต่คอยบ่ทันได้เปิดซ่อง
แต่เฮ็ด ตั้งแต่เฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะ
อืมเป็น แม่น
เรารู้จักกันมาโดนแล้วได้พี่น้อง แล้วก็ บ่ได้ไปมาหาสู่กันบ่อยดอกแต่ว่าแชตก็แชตนำกันนั่นนู่นนี่เนาะ
ซัดเล่นกันนะ
ถามข่าวนั่นนู่นนี่ ไปมาหาสู่ช่วยเหลือกันตลอด วันเกิดบ่าวสุกเจ้อัมราก็โอนเงินให้
เพิ่นเกิดข่อยก็เพิ่นก็โอนเงินต่างคนต่างซอยกันแหล้วพี่น้อง
ข้อยโอนซะบ่ จื่อบ่ได้ข้อยโอนอยู่บ่
โอ้ย
ข้อยลืมแล้ววันเกิดแต่ตอนข้อยโอนนำหลังเนาะ โอนบ่หลายดอกพี่น้อง200 บาท
ดอก ว่าตัวเองให้ดูดีแน่กว่า
เอ้า
เจ้าก็บ่ต่ำพันอยู่แล้วเจ้านะ
ลูกสาวลอยออกก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ย อยากมาอยู่แต่ว่าถ้า
มื้อเขาไปเล่นบ่ เขาไปเล่นน้ำไปก่อย
ไปก็ไป ไปดำนาก่อนมื้ออื่นน่ะก็จะบ่ได้ดำ ไปหามาบ่ฮอดบ่
อ้ายมากินข้าวพี่อ้าย
อยู่นี่ไวไฟฮอดบ่
นี่จ้ะ
นี่ละ ไวไฟสายหาฮอดบ่
ใช่
ไวไฟบ้านหั่น บ่ฮอดบ่ แบบว่าเขาเอาอินเทอร์เน็ตบ้านหั่นนะเขาเอิ้น
แต่บ้านมันบ่มีผู้ใดค่อยได้ใช้
บ่ฮอดดอกเนาะ
ไฟฟ้า
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เจ๊ยังบ่ทันเบิดข้อยเบิดล่ะ
เอาค่อยขึ้นเจ้าให้มานี่ค่อยไปกินขาหนึ่งเลยไหนปิ้งไก่เจ้านี่เออ
แม่นซะบ่ แม่นซะบ่ เมื่อยก็ได้ดำนาซอยเพิ่นมื้อเดียว ให้ฝนตกคันติเนาะมื้อแลงเนาะพอได้ดำ2-3มื้อ
มันก็แล้วว่าอยู่
สิอยู่นี่จักเดือนหนึ่งจั่งสิกลับพี่น้องเอ้ย
เล่นจักนี่จักเดือนหนึ่ง
<laughs> จักสิได้กลับมื้อใดถ้าเบิ่งแล้วแต่
อยู่ ถ้าหาเห็ดหาหอนจักหน่อยเห็ดปวกเห็ดออก
สถานการณ์อากาศ เออข้อยอยากไปจิ้มเห็ดปวกหั้นนะ
อืม
มันสิออกอีกอยู่บ่
อ๋อ
พี่น้องเอ้ยสะออนเห็ดปวกบ้านเจ้อัมราเนาะ เพิ่น ได้จนแบบว่า บ่เบื่อบ่แบบว่าบ่คิดเบื่อบ่เวลามันได้หลายๆฮะ
ขาดลากออกมาเลยไม่ได้แม่ผู้อยู่เฮือนล่าง
คร้านล้าง เออ
ตอนหามันก็ม่วนอยู่ตอนเก็บ
อยู่บ้านเว้ากันแหละโอ้ยบ้านเจ้อัมรานะเขาจิ้มเป็นตาม่วนเป็นตาม่วน ขนาดข้างเรือนยังออก <laughs> บ้านข้อยหาก็ออกปีนี้แหละ ออกปีนี้แล้วก็น้ำสิท่วมซ้ำนะ
ข้อยก็เบิ่งอยู่ โอ้บ่าวน้อยเดี๋ยวเก็บเห็ดปวกแล้วว่ะเพิ่นไปแต่ดึก
เออ แต่น้อยหนึ่ง บ่ทอทางนี้เนาะทางนี้มันน่ะเป็นบ้านโคกเนาะ
ๆอืม มันเป็นโคกเลย
บ้านบ่สุกมันน้ำท่วมเด้อพี่น้องมันบ้านติดน้ำมา
เอ๋
มานั่งกินข้าวสวีทกันเถอะวะ
มาอู้ ย
โอ้ยมานั่งกินมาดินเนอร์
มากินสวีทกันสองคนว้ายคือตาหักแท้
เนาะ น้องมาเป็นก้างมาจ้างหน่อยแล้วเนาะ
จับแน่ ว้ายอลิสอลิสโอ้ย ว้ายคือตาหักแท้คือไผอันนี้
มันเป็นการพักคอเลย
โอ้พี่น้อง ลูกสาวลอยพวมเคยเห็น ตั้งแต่อันเฮามาฮอบนั้นสาวลอยยังบ่ทันคลอดเนาะตอนนั้นจักเดือนบ่ตอนประมาณ
ผมเป็นหยองอยู่ 5-6 เดือนเราจังเนาะอำลา
โอ้ยคือเนี่ยเบิ่งคักแต่
4-5 เดือน
เอิ้นจะได้นี่
กินอยู่นี่ชูกินอยู่
เพิ่นสิเอิ้นข่อยจังไดนี่
มากินแล้ว
เพิ่นสิเอิ้นข่อยจังได
แล้วบ้าวซุป
โอ้คือแนมละบ่าวสุกคักแท้
ไม่ใช่เอิญลุงบ่
โอ้เอิ้นละบ่าวซะมันเป็นหมู่น้อยๆหนึ่งเนาะ
ลุง ลุงสุก
ดังก็ครบเด้อนี่นะบ่แหมบเด้อนี่อุ้ยอุ้ย
โอ๊ย
โดยอะตะติงติง
ตะติงติงตะตะ ติงติง
ตะติงติง
ตะติงตะตะติงตะ
ตะติงติง
ตะติงติงตะติงติง
เพิ่นเนี่ยเพิ่นบ่เคยเห็นจิ้มก็บ่ได้
เพิ่นเลยจะใครมาอุ่ม
เออ
นะแม่อยู่นี่
ไอ้เงี้ยบ่เคยเห็นเนาะ
มามามายับเข้ามายับเข้ามา
เจ้า กินข้าวอย่างนี้มาเลย
เจ้าอิ่มแล้วคอยเก็บได้
ข่อยอิ่มแล้วพอแหละของข่อยฮะ
พอกับอิ่มแล้ว สบายดีพี่น้อง
ก่อนสิเข้ามาข่อยไปแวะกินอันนั้น ผัดกะเพรา อยู่อันนั้น
มาดินเนอร์กันสองคนนี่ค่ะ
ว้า ว เจ๊จับโทรศัพท์ไว้นะบัดหนึ่งสิถ่ายรูปกับเพิ่นว้าอย่าพาไหม
ตะติงติงตะติงตะ ปะตึงปะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปถ่ายรูปกับบ่าวสุกก่อนนะ
เดี๋ยวจะเราจะถ่ายก็ได้
ว้า
อย่าเจ้า
เอาเดี๋ยวจังถ่ายก็ได้
จะเราเพิ่นก็อยากไปน้ำดอกพุ่นดื้อ
เจ้าจัง
เออ
เพิ่นบ่เคยเห็นเนาะพี่ดอกเอ้ย
โอ้ย ยังจ๋าแม่
เพิ่นบ่เคยเห็นนะนี่
อีหยัง
บ่เคยเห็นบ่เอ้าข่อยว่ายิ้มโอ้ย
จังหน่อยก็อยากหยอก
จักหน่อยลือ
ยังลูกอย่าเฮ็ด
6 เดือน
โอ้ยยังดูด้วย อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
คือสิแพงปานค่ำก่อนก็ได้นี่เนาะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง อลิสอลิสนั่นอ้ายมานะ
น่ะ
เฮ็ดหัวหยองมาเลยเว้ย
จะเป็นข่าว
อันนี้ไปน้ำระบาชุกไป
ไอ้ว่ามาอีว่ามาถ่ายหูปกันบ่
หยอก
เฮ้ยวะ
เอาไปไหม
มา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 ว้า
กันได้หยอกก่อนละจังอุ้มแล้วบ่ให้
เอา
โบเรือ
หนาแล้วบ้าเป็นตัวอย่างขนาดนั้นเว้ย
อันนี้ บ่เอาออกให้ไหม
เออออก
อีกหน่อยเนี่ยไม่หนากระยานเลย
อย่าให้ไม่ลูกไปถ่ายหูก่อนไป
เออ ถ่ายหูกันกับบ้านะ สองสามมือก็อยู่หรอกเออแต่มันบังนะ
โดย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 
ผู้บ่าวเต็มเพื่อนนั่นแล้วใหญ่ขึ้นตอนนี้
ไม่ไม่เออบ่าวซุกนะบ่าวซุกมาเล่นน้ำใหญ่เลยโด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 ย
ผู้บ่าวเต็มเฮือน
แต่ก่อนเห็นไผกับไปนำนะ
เจมีฝ่ายผูกแขนบ่
ไอ้
ผูกแขนร้านก็บังหนึ่งนะ
ป้าป้าป้า
เอามาจ้ะ
เบิ้ง เฮ้ยฮะดึงดึง นี่นี่นี่มาเลย
ไปสิถ่ายหูปน้ำกระบดให้เฮาถ่ายสมอ
มาขอชี้ทายให้มา อุ้ยอลิสหัวร้อน
นั่นนั่นผู้ใดมาเลย
ให้มา
เอาออกให้หมด
เฮ้ย สวัสดี อยากนอนเลย ไหนด้วย มาชี้ทายให้
บ่ให้บ่ให้บ่ให้ดึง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 
มา ถ่ายนะส
ดึงดึงดึง
อ่ะ ไปดูก่อนมามามาหาบาสุกนะ หาบาสุกเด้
ไอโฟนยังนี่
ไอ้มาซุก
อ
แจ้งค่ะอะไรบ่สุ
จับก่อนอุ้มก่อนเออมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาหนึ่งหนึ่ง
เอามาหาบาสุกเอา
16บ่นี่
ว้ายมาหาบาสุกเด้อหาบาสุกมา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 
ไอ้ติ๊กแตะ
ว้าย
นี่นี่ไอ้โทรศัพท์เนี่ย
อ่า
เอาว่าโทรศัพท์
เอานี่ เอานี่
เออมาอยู่มาอยู่เอา
อ่ะเดี๋ยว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 
เราจะถ่ายซะ
อะไรจังใช่
มาซุกไม่ได้ถ่ายแล้ว
แต่เพิ่นลึงจะถ่ายซะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นนั่น
น้ำตาไหล
กาแฟ กาแฟมันใส
เราเคยเห็นเนาะ
กาแฟ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินนมยังกินนมกล่องบ่
แม่น
ไอ้ที่กี่หายเว้ย
ฉันคืนกินนมแม่
จักโลนะ
7 โลปลาย 8 โล
แปด แปดแล้วมั้งปัน
ประมาณ
ตอนออกจักโล
2 โล8
ช่วงโลแปดนึง
2 โล8
บุใหญ่ ลงแม่เบิดบุบ่ลง มาเห็นไหม เราอยากนอน
กำลังใจในการหาเงินแล้วเนาะ
เออ
อีกเชียร์มา
สองพ่อแม่เพิ่น
ไปหากว่าเก่าแล้วแบบนี้
อยู่มา
เออ
ตีมัวหมูวันนี้
แล้วเราว่าเจ๊ย่างไปย่างมาอยู่บ่
เรียบร้อยแล้วค่ะ ลาก่อน
อยากหายก็บอก
เปิดไว้
พี่น้องจ้ามาเนียมลาพาจากกันละจ้า
ปาด จักนาทีอะฮะ ถ่ายนี่ก็ได้เป็นคลิปหนึงเนาะ
โดยสวัสดีจ้าค่ะราตรีสวัสดิ์
สบายดีเด้อ
สบายดี
ไม่กรอยอีร้อยเป็นหยังอย่าหายตี
ก็บ่รอดแล้วก็ออกมาแต่ว่า
ซ่องไม่ใหญ่สิติดเหลืองอย่าหาย
ถ้าเราไหว้ผัดไข่ได้กลางคืน
สบายดีปะลุงสบายดีปะลุง ปะลุงจ๋า
อยู่แต่น้ำแมว
อ่ะยิ้ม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 
ปะลุงจ๋า
อ่ะยิ้ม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 เร็ว
ยิ้ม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 
เออ
ยิ้ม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  เห็นกล้องหรอใคร
ในเสียงบ่ทันดอก
ยิ้ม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 
คนก็สิโยนมากก็บ่โยนเนาะ
ก็คือตกใส่
อือๆอะๆอยู่คันบ่ตก
ตื่นบ่ตกใจคนปากเซบ่ ฮะ
เคยเห็นนะ
ตกใจคนปากเซบ่ หืม สบายดีปะลูก
บ่เคยเห็น
สบายดีปะลูก
มันจื้อหน้าเนาะแบบว่าจื้อว่าหน้าไผเป็นไผหั้นนะ
จื้อไปแล้ว
มันเห็นหน้ามันก็
คันเห็นกล้องนี่โอ้ มันเคยเด้มันชินละ
แม่นบ่